ระบบบำนาญของไทยยังคงอยู่ในอันดับต่ำที่สุดในโลกแม้จะมีการปรับปรุงที่เห็นได้ชัดแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเพื่อนบ้านในอาเซียนกำลังนำหน้าอย่างก้าวกระโดด คุณเคยคิดไหมว่าทำไมระบบบำนาญของเรา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตหลังเกษียณถึงยังตามหลังประเทศอื่นๆ ในภูมิภาค มาดูรายงานล่าสุดจาก Mercer ซี เอฟ เอ Institute Global Pension Index สองพันยี่สิบห้า กันเถอะ ซึ่งเผยให้เห็นทั้งความหวังและความท้าทายที่เราต้องเผชิญ ในรายงานฉบับนี้ Mercer ได้ประเมินระบบบำนาญจาก ห้าสิบสอง เขตเศรษฐกิจทั่วโลก โดยใช้เกณฑ์หลัก สาม ด้าน เพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับทุกคนอย่างแรกคือความเพียงพอ adequacy ซึ่งหมายถึงว่าเงินบำนาญเพียงพอที่จะครอบคลุมชีวิตหลังเกษียณ หรือไม่ถ้าคุณเป็นผู้เริ่มต้นคิดง่ายๆว่าเหมือนกับการตรวจสอบว่าเงินเก็บของเราจะพอใช้จ่ายเมื่ออายุมากขึ้น หรือเปล่าอย่างที่สองคือความยั่งยืน sustainability ซึ่งดูว่าการเงินของระบบจะคงทนได้ในระยะยาว หรือไม่เช่นในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีหรือประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้นสุดท้ายคือความมีธรรมาภิบาล Integrity ซึ่งเกี่ยวกับความโปร่งใสและการจัดการที่ยุติธรรม เพื่อป้องกันการทุจริต หรือการใช้เงินอย่างไม่เหมาะสม ปีนี้เนเธอร์แลนด์ยังคงครองตำแหน่งอันดับหนึ่งอย่างมั่นคงเหมือนเดิม แต่ที่น่าทึ่งคือสิงคโปร์ที่ทะยานขึ้นมาอยู่ในกลุ่มท็อป ห้า ได้เป็นครั้งแรก จากที่เคยได้เกรด C ในปี สองพันเก้า แต่ตอนนี้เลื่อนขึ้นเป็น A ในปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว เหตุผลหลักมาจากการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง และรัฐบาลเพิ่มความโปร่งใส ให้ประชาชนเห็นชัดเจนว่าตัวเองจะได้เงินบำนาญเท่าไหร่หลังเกษียณทิมเจนกินหุ้นส่วน จาก Mercer ในซิดนีย์อธิบายว่าสิงคโปร์ใช้ระบบ Central Provident Fund ซี พี เอฟ ซึ่งบังคับให้ทั้งลูกจ้างและนายจ้างสมทบเงินเข้าสู่กองทุนนี้ครอบคลุม มอทุกคนรวมถึงชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ด้วย และเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ยังช่วยเสริมความยั่งยืน ให้ระบบนี้แน่นอนว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจ ในระยะยาวเป็นปัจจัยสำคัญที่ดัชนีคำนึงถึงเพราะมันช่วยให้กองทุนไม่ล้มเมื่อเจอวิกฤต และนี่คือส่วนที่น่าสนใจมาก แต่มาดูที่ไทยกันบ้างประเทศของเราได้อันดับที่ สี่สิบเอ็ด จาก ห้าสิบสอง แม้คะแนนรวมจะดีขึ้นเล็กน้อยจาก ห้าสิบจุดศูนย์ เป็น ห้าสิบจุดหก แต่ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลกที่ หกสิบสี่จุดห้า และอยู่ในกลุ่ม C ซึ่งเป็นกลุ่มรองจากท้ายตารางถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านในอาเซียนสิงคโปร์นำหน้าด้วยคะแนน แปดสิบจุดแปด เกรด A ตามมาด้วยมาเลเซียที่ หกสิบจุดหก เกรด C เวียดนาม ห้าสิบสามจุดเจ็ด อินโดนีเซีย ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ และไทยที่ ห้าสิบจุดหก เกรด C ฟิลิปปินส์ตามหลังด้วย สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เกรด D สิ่งที่ไทยทำได้ดีคือด้านความโปร่งใส และธรรมาภิบาลที่เพิ่มขึ้นแต่คะแนนความเพียงพอของรายได้หลังเกษียณกลับลดลงซึ่งหมายความว่าคนไทยอาจไม่มั่นใจว่าเงินบำนาญจะพอใช้ชีวิตเมื่อแก่เฒ่า ระบบบำนาญของไทยประกอบด้วยหลายส่วนเพื่อให้ครอบคลุมเช่นเงินบำนาญชราภาพจากรัฐกองทุนประกันสังคมสำหรับลูกจ้างภาคเอกชน แผนบำนาญแบบสมัครใจที่นายจ้างจัดตั้งเช่นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และผลิตภัณฑ์เงินออมส่วนบุคคลรายงานแนะนำว่า เราสามารถปรับปรุงได้โดยการขยายการคุ้มครองลูกจ้างในระบบบำนาญภาคอาชีพเพื่อเพิ่มเงินสมทบและสินทรัพย์รวมถึงเพิ่มการสนับสนุนขั้นต่ำสำหรับผู้สูงอายุที่ยากจนลดหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี และยกระดับการกำกับดูแลระบบบำนาญภาคเอกชนอย่างต่อเนื่อง แต่ที่นี่คือจุดที่อาจสร้างความขัดแย้ง รัฐบาลหลายประเทศรวมถึงไทย เริ่มใช้เงินจากกองทุนบำนาญไปสนับสนุนนโยบายภายในประเทศมากขึ้น มาร์กาเร็ต แฟรงคลิน ประธาน ซี เอฟ เอ Institute เตือนว่าการหันมาใช้กองทุนเหล่านี้เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนการลงทุนเพื่อผลประโยชน์ชาติ อาจบิดเบือนระบบโดยรวม และส่งผลกระทบที่ไม่ตั้งใจเช่นความเสี่ยงในการลงทุนที่สูงขึ้น หรือการขาดความยืดหยุ่นคริสติน มาโฮนีจาก Mercer กล่าวว่าเมื่อประชากรมีอายุยืนยาว และตลาดแรงงานเปลี่ยนไปรัฐบาลต้องปรับระบบแต่การปฏิรูป ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้อง ประเมินผลลัพธ์อย่างรอบคอบและควรมีส่วนร่วมจากนายจ้างรัฐบาล และผู้ให้บริการเพื่อสร้างระบบที่ยืดหยุ่น ทำไมรัฐบาลถึงควรหรือไม่ควรใช้เงินกองทุนบำนาญเพื่อนโยบายอื่นๆ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นในสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันแต่ก็เสี่ยงต่อการสูบเงินที่ควรสำหรับผู้เกษียณ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ เราต้องการเสียงจากทุกฝ่ายเพื่อไขข้อข้องใจนี้